สวัสดีครับผมนายตรีเพชรน้อยแซ่ซ้องเล่าเรื่องชาวบ้านม้งแปลเป็นไทย วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะครับ สมัยก่อนทางตอนบนของประเทศไทย ก็ยังมีหมู่บ้านอยู่แห่งหนึ่งชื่อหมู่บ้านห้วยน้ำเย็น ก็ยังมีพ่อแม่แล้วก็มีลูกสองคน ชื่อเสียกับเซา เสียเป็นพี่สาวอายุ 6 ปีส่วนเซานั้นเป็นน้องชายมีอายุเพียงแค่2 ปี พ่อชื่อนายจ้องหรือแม่ชื่อจัว พ่อกับแม่มีอาชีพทำไร่ แล้วก็หาของป่าไปขาย มีฐานะพออยู่พอกินเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา วันหนึ่งจ้องหลือจึงได้บอกกับภรรยาว่า จ้องหลือจะไป ล่าสัตว์บนเขาหาเจ้าหรือว่า เขาป่ากล้วย เดี๋ยวพี่จะออกไปล่าสัตว์บนเขาสัก 2-3 วันแล้วพี่ค่อยกลับมา จ้าพี่เดี๋ยวฉันจะเตรียมข้าวของให้พี่นะ เมื่อจ้องหลือได้เตรียมปืนแก๊ปเตรียมมีดแล้วก็ภรรยาได้ห่อข้าวของให้จ้องหลือแล้ว จ้องหลือก็เริ่มออกเดินทางทันที เมื่อขึ้นไปถึงบนเขาหาเจ้าหรือว่าป่ากล้วย ก็มีกล้วยป่าทั้งสุกทั้งดิบ มีทั้งกระรอกกระแต ลงมากินเมล็ด หล่นร่วงพื้นเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ฝ่ายภรรยาอยู่บ้านเวลาผ่านไปได้4 วันก็ไม่เห็นจ้องหลือกลับมา จึงร้อนรนใจจึงได้ไปปรึกษากับพี่ชายของจ้องหลือ ชื่อจ้องเยะ ซึ่งจ้องเยะในขณะนั้น เป็นผู้นำของชาวกลุ่มม้งกลุ่มนั้น พี่ใหญ่ช่วยระดมคนไปตามหาสามีหนูหน่อยสิ สามีหนูออกไปล่าสัตว์ บนภูเขาป่ากล้วย เป็นเวลา4 วัน แล้วยังไม่เห็นกลับมาเลยหนูเป็นห่วง ไปกับใคร ไปคนเดียวจ้า เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวรอให้ผ่านไปอีก2 วัน ถ้าไม่เห็นจ้องหรือกลับมา เดี๋ยวพี่ค่อยไประดมคน ไปช่วยตามหาให้ เมื่อเวลาผ่านไป2 วันก็ยังไม่เห็นจ้องหรือกลับมา จัวซึ่งเป็นภรรยาจึงได้ไปหาจ้องเจ๊อีกครั้ง จ้องเจ๊จึงได้ไปปรึกษากับญาติพี่น้องแล้วก็ทำคบเพลิงระดมคนขึ้นไปบนเขาป่ากล้วย จ้องเจ๊จึงให้คนแยกย้ายกันออกตามหา ก็ยังมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อจ่อ เมื่อจ่อไปถึงลานหินแห่งหนึ่ง เป็นผาตื้นๆ ก็มีรอยเลือด แล้วก็หญ้าก็ล้มระเนระนาดเป็นทางลงไปยังเหว จ่อจึงได้ส่งสัญญาณให้พรรคพวกยิงปืนแก๊ปขึ้นฟ้า เมื่อพรรคพวกได้มารวมตัวกันแล้ว จึงได้ใช้ไม้ไผ่ทำเป็นบันไดปีนลงไปในเหว เมื่อไปถึงในเหวก็เห็นมีรอยเท้าเสือ ขนาดมหึมา มีเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมด เดินไปหน่อยหนึ่งจึงพบร่างของจ้องหลือตายอยู่ข้างๆก้อนหินก้อนหนึ่ง ตั้งแต่ไหล่ลงมายังสะโพกถูกขย้ำไม่เหลือชิ้นดี เห็นกระดูกเค้าโครง จ้องเจ๊จึงได้บอกให้พวกหนุ่มๆปีนบันไดขึ้นไปข้างบน แล้วไปตัดเถาวัลย์มัดเป็นช่วงๆแล้วหย่อนลงมาเอามามัดร่างของจ้องหลือแล้วดึงขึ้นไปข้างบน เมื่อขึ้นไปถึงบนเขา พวกเขาจึงได้ไปตัดไม้ทำเป็นหิ้งแล้วแบกกลับมายังหมู่บ้าน เมื่อมาถึงบ้าน จัวเป็นภรรยาเห็นก็เสียใจมากร้องห่มร้องไห้ชาวบ้านต้องไปปลอบใจ เอามาประกอบพิธี เมื่อสิ้นคนเป็นพ่อไปแล้วจัวต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนตามลำพัง เมื่อเข้าหน้าฝนจัวก็จะไปปลูกข้าวปลูกมันตามปกติพอเข้าฤดูแล้งจัวก็จะไปรับจ้างเพื่อเป็นค่าขนมให้ลูกๆ จัวต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานแบบนี้เป็นเวลา3 ปีเข้าปีที่ 4 เช้าวันหนึ่ง สายแล้วเซากับเซียจึงตื่นขึ้นมา แต่แม่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาหุงข้าวทานกับข้าวเหมือนเช่นเคยทุกวัน เซียจึงไปดูปรากฏว่าแม่ไม่หายใจแล้วตัวเย็นแข็งทั้งตัว เซียจึงร้องเรียกให้เซามาดู เขย่าเท่าไหร่ก็ไม่ดิ้น เด็กทั้งสองคนจึงไปที่บ้านจ้องเจ๊แล้ว เรียกให้จ้องเจ๊มาดู เมื่อจ้องเจ๊มาเห็นก็ตกใจจึงได้บอกกับเด็กทั้งสองคนว่า แม่ของพวกหนูได้เสียชีวิตไปแล้วนะ เมื่อเสียกับสาวได้ยินแบบนั้นก็ก่อการร้องไห้ จ้องเจ๊จึงได้ไปบอกกับญาติพี่น้อง ให้มาดูแล้วก็ให้ออกตังคนละ นิดหน่อยเพื่อช่วยทางงานศพของยัว แล้วก็เรื่องของ เสียกับสาวใครจะเป็นคนที่จะ รักเอาไปเลี้ยงดู น้องทุกคนจึงลงความเห็นว่าต้องเป็นจ้องเจ๊เพราะฐานะจ้องเจ๊ดีกว่าพี่น้องทุกคน จ้องเจ๊ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงจึง รับคำของพี่น้อง และให้สัญญาว่าจะดูแลเด็กทั้งสองคน เป็นอย่างดีเหมือนกับลูกของตนแท้ๆ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีงานศพของจัวผู้เป็นแม่ไปแล้วจ้องเจ๊จึงไปรับสาวกะเซียมาอยู่กับจ้องเจ๊ แต่จ้องเจ๊ก็ไม่ได้ทำตามอย่างที่ได้รับปากพี่น้องเอาไว้ มีอยู่วันหนึ่งจ้องเจ๊ ได้ไปที่ไร่ได้ไปทาง บ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ที่ไร่ ทำเป็นสนาแล้วเอาสาวกะเซีย ไปอยู่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ที่ไร่ ส่วนลูกของตนนั้นก็ให้อยู่บ้าน เมื่อเป็นคำสั่งของลุงสาวกะเซียก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงจำเป็นที่จะต้องทำตามคำสั่ง เด็กทั้งสองคนอยู่ที่ไร่ผ่านไปหลายปี เสียก็เริ่มโตเป็นสาว มีอยู่เช้าวันหนึ่งเสียได้ เอากระบอกไม้ไผ่แล้วไปตักน้ำที่ลำห้วยข้างล่าง เสียจึงได้ไปพบหนุ่มน้อยคนหนึ่ง หนุ่มน้อยจึงได้ถามเสียว่าชื่ออะไรแล้วอยู่ที่ไหน เสียจึงตอบว่าชื่อเสียบ้านอยู่ที่หมู่บ้านข้างล่างนู้น แล้วก็มาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ข้างบน เสียจึงได้ถามหนุ่มน้อยว่า มาทำอะไรที่นี่ หนุ่มน้อยจึงตอบเสียว่า มาช่วยพ่อกับแม่ทำไร่ ฝั่งนู้น แล้วหนุ่มน้อยจึงเดิน คุยเป็นเพื่อนเสียขึ้นมาข้างบนไร่ก่อนจะถึงที่กระท่อม หนุ่มน้อยจึงได้ลาจากไป คืนนี้หนุ่มน้อยก็มาคุยเป็นเพื่อนสาวกับเสีย เสียจึงได้ถามว่าหนุ่มน้อยชื่ออะไร หนุ่มน้อยจึงได้บอกว่าชื่อฟอง แล้วทั้งสองคนก็คุยกันจนดึก ฟองจึงได้ลากลับบ้านไป นับตั้งแต่นั้นมาฟองจึงมาคุยเป็นเพื่อนเสียกับเซาทุกคืน มีอยู่คืนหนึ่ง ฟองได้มาแล้วก็บอกกับเสียว่า ถ้าเสียรักฟองจริง เสียจะไปอยู่กับฟองไหม เสียจึงตอบฟองไปว่า ถ้าพี่รักหนูจริงๆ หนูก็พร้อมจะไปอยู่กับพี่จ้า คืนนี้พี่จะมารับน้องไปอยู่กับพี่นะ เสียจึงตอบกับฟองว่า แล้วน้องหนูใครจะดูแล เดี๋ยวพี่พาน้องไป หลังจากที่เราแต่งงานแล้ว เราจะพาน้องชายของน้องไปอยู่ด้วย เสียจึงได้ปลุกเซาตื่นขึ้นมาแล้วบอกกับเซาว่า เดี๋ยวพี่จะไปอยู่กับพี่เขยแล้วนะ หลังจากที่เราแต่งงานเราจะมารับน้องไปอยู่ด้วย เซานิ่งไปสักพักแล้วจึงตอบกับเสียว่า ครับพี่ แต่จริงๆแล้วลึกๆในใจของเซาก็รู้สึกกลัวที่อยู่ในกระท่อมคนเดียวบนไร่ แต่ก็ยังดีกว่าที่ต้องอยู่กับลุงใจร้าย เมื่อพูดจบเสียจึงบอกให้เซาล็อกประตูให้ดี ก่อนที่เสียกับฟองจะเดินจากไป เมื่อฟองพาเสียไปอยู่ด้วยแล้ว พ่อแม่ของฟองจึงได้ให้คนมาแจ้งข่าวให้ลุงของเสียพร้อมกับหาฤกษ์จัดพิธีงานแต่ง ลุงของเสียจึงตอบไปว่า เออ เดือนนี้เป็นเดือนเก้าเดี๋ยวรอให้หลังปีใหม่ แล้วเราค่อยมาจัดงานแต่งงานดีไหม คนทั้งสองที่พ่อแม่ของฟองให้มานั้นเมื่อได้รับฟังแบบนั้นจึงตอบไปว่า เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ ถ้างั้นพวกผมทั้งสองคงต้องขอลากลับบ้านแล้วนะครับ เมื่อหลังปีใหม่ผ่านไป พ่อแม่ฝ่ายนู้นจึงได้พาลูกลูกสะใภ้มาทำพิธีงานแต่งตามคำขอของลุง แล้วพาสาวที่อยู่บนไร่มาร่วมดื่มกินด้วย เมื่อเสร็จหลังจากงานแต่งแล้วก่อนที่เสียจะกลับบ้านเสียจึงได้มาขอลุงว่า เออ ลุง ถ้างั้นหนูจะขอพาน้องชายไปอยู่ด้วยได้ไหม ลุงจึงปฏิเสธ เออ ไม่ได้หรอก เพราะฟองเป็นลูกชายจะต้องอยู่เพื่อสืบวงศ์ตระกูล เสียกับฟอง และก็พรรคพวกก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงได้ลากลับบ้านไป ทำให้เซารู้สึกเสียใจมากที่จะต้องอยู่กับลุงใจร้ายใจดำตั้งแต่เล็กมา ลุงไม่เคยรักเซียกับเซาเลย พองานแต่งผ่านมาด้วย2 วัน ลุงจึงให้เซาไปอยู่ที่ไร่ตาลเดิน เซาจึงเก็บข้าวของแล้วไปนอนที่ไร่ตาลเดิน พอตกดึกมาก็มีแต่เสียงจิ้งหรีดเลไล ทำให้เซารู้สึกผวากลัว แต่ก็ต้องจำใจอยู่ เซาต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่คนเดียว พอเซาอยู่ตัวคนเดียวนานเป็นเดือนเป็นปี เซาก็รู้สึกชิน มีอยู่วันหนึ่งข้าวสารของเซาหมด เซาจึงกลับมาที่บ้าน พอลุงซ่องเจ๊เห็นเซากลับมาบ้าน จึงถามเซาว่า เอ็งกลับมาทำไม แล้วใครจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เซาจึงตอบลุงซ่องเจ๊ว่า ผมมาเอาข้าวสารครับ ข้าวสารผมหมด เอ็งโกหก จริงๆครับลุง เอ็งยังมาต่อปากต่อคำกับข้าอีก แล้วลุงซ่องเจ๊หน้าขึ้นเลือดจึงใช้ไม้เรียวทุบตีเซา ผลาเซากระเด็นไปชนเสากลางบ้าน ทำให้หัวเซาแตก เลือดไหลนองพื้น เซาดิ้นพล่าๆ ก่อนจะสิ้นใจเซาได้สาปแช่งลุงซ่องเจ๊ว่า ต่อไปขอให้ลุงอย่าได้มีลูกมีหลานอีกเลย แล้วเซาก็สิ้นใจตายไป หลายปีต่อมาลุงซ่องเจ๊มีลูกด้วยกัน3 คน คนโตชื่อเจ๊อายุ 15-16 ปีกำลังโตเป็นหนุ่ม ส่วนคนรองชื่อเย้าอายุ 9 ปี แล้วก็คนเล็กสุดอายุ 2 ปีชื่อฮัว มีอยู่วันหนึ่งเจ๊ออกไปล่าสัตว์กับเพื่อนๆ พอไปถึงที่พัก เจ๊กับเพื่อนๆต่างก็แยกย้ายออกไปล่าสัตว์ แต่ปรากฏว่าเจ๊ถูกนายพรานที่อยู่ในหมู่บ้านยิงตาย แล้วเพื่อนๆของเจ๊กับคนที่ยิงเจ๊จึงช่วยกันหิ้วเจ๊กลับมาที่บ้าน แล้วลุงจ้องเจ๊กับญาติพี่น้องจึงได้สอบถามนายพรานที่ยิงเจ๊ นายพรานจึงบอกว่าเห็นเจ๊เป็นสัตว์ก็เลยยิง แล้วลุงจ้องเจ๊จึงปราค่าหัวนายพรานไป 50,000 ซึ่งในสมัยนั้น 50,000 นั้นถือว่าเยอะมาก ต่อมาลูกของรองชื่อเย้าได้ไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆที่ท่าน้ำทำให้จมน้ำตาย ทำให้ลุงจ้องเจ๊กับภรรยาเหลือลูกคนสุดท้องเพียงแค่คนเดียว มีอยู่คืนหนึ่งลุงจ้องเจ๊ะนอนก็ฝันไปว่าเซาได้มายืนอยู่ข้างนอกตรงหัวนอนของตนแล้วพูดออกมาว่า ลุงข้าผมตายผมจะมาเอาลูกของลุงเป็นอยู่เป็นเพื่อนผมแทน ทำให้ลุงจ้องเจ๊ะสะดุ้งตื่นขึ้นมา จึงได้เขย่าภรรยา ภรรยาจึงได้ตื่นขึ้นมา จึงได้เล่าเรื่องให้ภรรยาฟัง ภรรยาจึงบอกลุงจ้องเจ๊ะว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็ไปตามหมอผีมาทำพิธีให้ลูก พอวันรุ่งขึ้นลุงจ้องเจ๊ะจึงได้ไปตามหมอผีมาทำพิธี แล้วหมอผีจึงผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกวัว แล้วก็บอกกับลุงจ้องเจ๊ะว่าอย่าให้ลูกวัวออกไปข้างนอกเป็นเวลา 5 วัน พอ 5 วันผ่านไป ลุงจ้องเจ๊ะจึงคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ลุงจ้องเจ๊ะจึงไปตัดต้นไม้ที่ไร่ที่อยู่ข้างๆ บ้าน ก็ไม่รู้ว่าลูกตามมาเมื่อไหร่ ทันใดที่ต้นไม้ล้มลงมานั้น ลุงจ้องเจ๊ะก็ได้ยินเสียง อ้า ลุงจ้องเจ๊ะจึงไปดู ปรากฏว่าต้นไม้ได้ทับลูกของลุงจ้องเจ๊ะแล้ว ลุงจ้องเจ๊ะจึงทั้งงัดต้นไม้ทั้งตัดต้นไม้ ไม่ทันลูกวัวได้เสียชีวิตซะก่อน ลุงจ้องเจ๊ะจึงได้ไปขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยทำพิธีลูก พอตอนเย็นภรรยาของลุงจ้องเจ๊ะกลับมา ได้ข่าวร้องโฮมาแต่ไกลก่อนที่จะมาถึงบ้าน เมื่อมาถึงบ้านทั้งต่อว่าทั้งด่าลุงจ้องเจ๊ะ แล้วในเวลาต่อมา ลุงจ้องเจ๊ะกับภรรยาก็ไม่ได้มีลูกอีกเลย ถึงแม้ว่าจะหายาสมุนไพร หรือเอาไปให้หมอผีทำพิธีก็ไม่มีลูกอีกเลย ทำให้ลุงจ้องเจ๊ะกับภรรยาต้องเหลือชีวิตแก่ๆ สองคนในบั้นปลายชีวิต ครับท่านผู้ฟัง เรื่องนี้ผมก็ได้เล่ามาจบเพียงเท่านี้ครับ ฟังจบแล้วก็ขอให้ท่านผู้ฟังจงมีความสุข สวัสดิภาพนะครับ